สำหรับทริปนี้นะคะ สาม คืน สี่ วันกับการแคมปิ้งในฤดูใบไม้ผลิที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตามไปดูกันนะคะเพื่อนๆว่าวันนี้เราจะรอดหรือจะร่วงนะคะสำหรับทริปนี้ ตอนนี้เราเพิ่งออกจากซูริกนะคะ ก็อากาศก็อืมไม่มีแดดนะคะ แต่ก็ไม่มีฝนนะคะ นี่นะคะ จุดหมายปลายทางของเราอยู่ข้างหน้าเห็นไหม เราจะขับรถข้ามไปหาฝนค่ะทุกคน
หิมะตกค่ะทุกคน ขาวมากเลย ผัวฉันพาพาฉันมาแคมปิ้งค่ะ อืมคุณลุงไม่ใช่สิ เออเขากำลังทำความสะอาดถนนนะคะ เพราะว่าถนนมันเป็นน้ำแข็งใช่ไหมพอมันหนาวอะ หิมะตกกลายเป็นน้ำแข็งเราต้อง ละลายน้ำแข็งนะจ๊ะไม่งั้นรถวิ่งไม่ได้เดี๋ยวมันจะลื่น
<laughs> We're going camping in these
Yeah.
snow. They probably had snow just two days ago or something.
ซึ่งแน่นอนนะคะเราก็ไม่ได้ผีบ้ามากางเต็นท์นอนกับหิมะนะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นแค่ทางผ่านนะคะอ่าตรงที่เราไปแคมปิ้งนะคะ จะอยู่ทางตอนใต้ ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ เป็นเขตทิชิโน อยู่ติดกับประเทศอิตาลีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็ใกล้จะถึงสถานที่กางเต็นท์เราแล้วนะคะ อากาศนะคะก็ไม่ได้เป็นใจเลยนะคะ แต่ฝนก็ไม่ได้ตกแรงมากนะคะ หมู่บ้านแถวนี้นะคะ เขาจะแบบออกแนวสไตล์อิตาเลียนค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่โลคาโนเนาะก็ใกล้ๆแคมป์นะคะ เพราะว่ายังเช็คอินไม่ได้นะคะ แต่เราก็จะมาแวะพักฝนก่อนเด้อมันจะมีห้างอยู่ค่ะที่เขาเปิดเนาะเราก็จะไปเดินซื้อของกันก่อนนะคะ รถเยอะมากนะคะ เพราะมันเป็นมันเป็นช่วงวันแบบอีสเตอร์นะคะ
ระหว่างรอเช็คอินกับทางแคมป์นะคะ เราก็ไปแวะซื้ออาหารนะคะ ซื้อของใช้จำเป็นก่อนนะคะ แล้วก็ถือเป็นการหลบฝนไปในตัวด้วยนะคะ รอร้อยฝนซาก่อนจ้า
แก้วมังกรนะคะ ลูกละหก หกฟรังเก้าสิบห้า มังคุดแป๊บหนึ่ง มีมะขามด้วยนะคะ มะขามหวานนะคะ มีมะละกอด้วยค่ะนี่ ทุกคนดูก้อนชีสสิมันใหญ่มากเลย เขามีห้องชีสด้วยนะคะ ขายชีส มาถึงแล้วนะคะ
At least now.
นี่คือสถานที่แคมปิ้งของพี่หลีเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเช็คอินนะคะ แล้วก็จะไปยังจุดกางเต็นท์ค่ะ ตอนนี้ก็มีรถมารอเช็คอิน แล้ว
Not, not even a line for check.
ในระหว่างที่รอเช็คอินอยู่นะคะ ทุกคนก็ฝนก็ตกลงมาแบบปล่อยๆนะจ๊ะทุกคนนี่ โอ้ จะบอกว่าฉันต้องกางเต็นท์แบบนี้นะจ๊ะ นี่นะคะหลังจากที่เราเช็คอินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ wristband แบบนี้นะคะ เพื่อที่ เราจะต้องใส่นะคะ เวลาเราไป เดินข้างในอะไรอย่างเงี้ยเขาจะได้รู้ว่าเออเรา พักอยู่ที่นี่เนาะแล้วก็ สามารถเข้าไปใช้บริการสระว่ายน้ำฟิตเนสได้นะคะ อันนี้ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถไป ภายในบริเวณแคมป์นะคะ คือสถานที่เขากว้างมากมีซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ นี่นะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นระหว่างสองข้างทางนะคะ คือที่ที่สำหรับสามารถกางเต็นท์ได้แล้วก็จอดรถ camper นะคะ ช่วงที่เราไปจะบอกว่าคือ พื้นที่ว่างมากค่ะ เพราะว่าฝนตกอากาศไม่ดีนะคะ คนอาจจะแบบยกเลิกกันเยอะ
Do you have the number here somewhere?
เอ่อ on the floor ไหม normally no not see
Do you see it? I think we're on this side. Next. Oh, these toilet not look the same anymore, no?
อ่าฮะ อืม อันนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ที่นะคะเขาก็จะให้แบบกาง เต็นท์นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาแบบว่าเป็น camper นะคะ ของดิฉันมาแบบเป็นเต็นท์เดี๋ยวเราจะเริ่ม ทำการกางเต็นท์กันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มทำการกางเต็นท์นะคะ ทุกคนจะบอกว่าเต็นท์นี้ที่เราไปเป็นเต็นท์เล็กนะคะ ที่เรามีเนาะ อ่าแล้วก็อากาศที่เรากางเต็นท์ตอนนั้นนะคะ ฝนตกปรอยๆไม่ได้ตกเยอะมาก ซึ่งถือว่าอากาศเป็นใจนิดนึงนะคะ ในช่วงเวลาที่เรากำลังกางเต็นท์นะคะ เพราะว่าหลังจากที่เรากางเต็นท์เสร็จแล้วคือฝนตกลงมาค่ะทุกคน แต่ว่าถือว่าเจ้าที่น่าจะชอบเรานะคะ เพราะว่า ตอนที่กางเต็นท์นะคะ ฝนไม่ตก เวลาที่เราใช้ในการกางเต็นท์หลังนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เต็นท์หลังนี้จะบอกว่ากางง่ายมากค่ะทุกคนนะคะ แต่ว่าจะเป็นหนักตอนที่แบบเรา ทำ tarp นะคะ ก็คือเป็นหลังคามุงนะคะ ไอ้เพื่อที่จะกันลมกันฝนเนาะ ก็คือใช้เวลานานนิดนึงนะคะ เราจะบอกว่าการกางเต็นท์หรือการแคมปิ้งมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะ มันเป็นการฝึกความอดทนให้กับแบบคู่รักคู่หนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดไปแรกๆนี่จะบอกว่าตีกันยับค่ะทุกคน คือเหมือนกับว่าเราทำอะไรไม่เป็นแล้วสามีต้องแบบต้องทำอย่างนั้นนะ ต้องทำอย่างนี้นะ พอตอนนี้นะคะ คือเราเป็นงานแล้วค่ะทุกคนช่วยเขาได้ตลอดนะคะ แล้วก็สามีก็จะกางข้างนอกเราก็จะช่วยแบบว่าปูที่นอนข้างในอะไรอย่างนี้นะคะ มันได้ feel อีก feel หนึ่งไปเลยนะคะทุกคนการกางเต็นท์น่ะก็เหมือนการได้พักแบบ เก็บเงินจากการพักโรงแรมนะคะ ไปเปลี่ยนบรรยากาศในการนอนนะคะ ซึ่งเงินก็จะหมดเนี่ยค่ะ ไปกับการซื้ออุปกรณ์กางเต็นท์หมดค่ะทุกคน อันนี้ก็คือภายในเต็นท์นะคะ ดิฉันก็กำลัง อ่าทำการปูที่นอนนะคะ ส่วนสามีเนาะก็ทำการเอ่อ กางผ้าใบข้างนอกนะคะไปนี่นะคะ ที่นอนของเราเป็นแบบเป่าลมนะคะ แล้วก็จะมี อ่าผ้าปูที่นอนแล้วก็แผ่นทำความอุ่นนะคะ จะเป็นผ้าผืนสีขาวเนาะ ซึ่งเราจะบอกว่าคือมันดีมากเลยนะคะสำหรับการใช้ในช่วงฤดูใบไม้ผลิ ช่วงนี้นะคะ อากาศแบบว่าเย็นนะคะ แปด องศานะคะ วันที่เราไปนะคะ แล้วก็ฝนตกด้วยนะคะ อันนี้คือปูที่นอน อ้าวปูเสร็จนะคะ ลืมลืมว่าฉันต้องใส่แผ่น อ่ากันเพิ่มความอุ่นนี่นะคะ เป็นแผ่นสีขาวๆนี่นะคะ มันจะมีแบบอ่าสายไฟเพื่อที่จะทำให้แบบว่าเกิดความอุ่นเนาะ แต่ว่า เอ่อคือปลอดภัยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะมีถุงนอนนะคะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเติมน้ำใส่ถังค่ะ เดินไกลมาก Have to walk very far to get water ไปค่ะ ตึงดึงตึงดึง อันนี้เต็นท์ดิฉันนะคะ ดิฉันจะมาเอาน้ำ <laughs> โคตรไกลเลย นี่นะจ๊ะ คือเราไม่ได้เอาไปแบบว่า กินได้นะ แต่เราไม่กินนะคะ เรากินน้ำขวดแล้วก็จะเอาไปใช้ หุงต้มอะไรประมาณนี้นะคะ อยู่โคตรไกลเลย <laughs> เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ อาจจะไม่เรียบร้อยนะคะทุกคน แต่ก็ได้อยู่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่า <laughs> ทำไมเราทำไม่สวยเหมือนแบบว่าคนอื่นเขาเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำนะคะทุกคน ไอ้ที่เป็นผงขาวๆนั้นนะมันจะเป็นเหมือน ตัวดูด น้ำอะค่ะ เวลาเราฉี่เข้าไปมันก็จะแบบพองตัวเหมือนเวลาเด็กฉี่ใส่แพมเพิร์สเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้เย็นน้อยๆนะคะ อันนี้นะคะสามารถเปลี่ยนเป็น ช่อง freeze ตู้ freeze ได้ด้วยนะคะ แช่แข็งได้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นโซฟานะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นที่นอนนะคะทุกคนที่นอนของเรานะคะ ก็จะมีอันนี้อันนี้นะคะจะเป็นตัวที่ชาร์จนะคะ เหมือนต้นคลิปที่เรา ก่อนหน้านี้ที่เรา ปูที่นอนใช่ไหม แล้วมันก็จะมีตัวสีขาวๆเนาะอยู่ใต้นี้นะคะ ก็เป็นตัวที่แบบสามารถทำให้เราอุ่นได้ เพราะว่าที่นี่อากาศเย็นหนาวนะจ๊ะ ไม่เหมือนเมืองไทยจ้ะ แล้วก็ช่วงนี้ยังไม่ได้เข้าหน้าร้อนด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะมีถุงนอนนะคะ ถุงนอนก็จะมี อ่าสองอันนะคะ ตัวนี้จะเป็นของแมมมูสจะบอกว่าเธอ มันมันอุ่นจนร้อนนะคะ ตัวนี้เขาจะมีอุณหภูมิบอกอยู่นะว่าแบบ ได้ไปถึงลบสิบเจ็ดเลยนะคะ ทุกคนนี่เห็นไหม
นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นถุงนอนที่เราใช้แบบช่วงหน้าร้อนปกติทั่วไป แต่อันนี้อันเดียวเอาไม่อยู่นะคะ เราต้องใช้ของแมมมูสช่วย แต่ว่าซิปมันขาดคนละอันกับสามีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋าต่างๆที่ดูนางทำแบบเลิศมาก เก็บพวกครัวนะคะ ที่นอนอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะเป็นเต็นท์เล็กนะคะที่เรามีเนาะ เรามีเต็นท์ใหญ่กว่านี้เนาะที่เราใช้ช่วงหน้าร้อนนะคะ ที่เราไปแคมป์กันยาวๆ อันนี้เรามากันแค่ สี่สามสี่วันนะคะ เราก็ใช้แค่เต็นท์นี้พอเด้อ
เราว่าน่าจะเป็น
เราเจ้าเดียวนะคะ ที่แบบว่าเฮ้ยมีสิ ฝั่งนู้นก็มีเห็นไหม แต่ว่าอันนี้นะคะของเราก็จะประมาณนี้นะคะ เต็นท์เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ แต่ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะ สามียังจัดของอยู่นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ ที่เหลือนะคะ บริเวณนี้คือเป็น camper หมดเลยเนาะ ถือว่าเป็นแบบโล่งมากเลยนะคะ ปกตินี่ก็คือคนเต็ม แต่วันนี้คือ <laughs> ฝนตกไง นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ ตอนนี้ฝนได้สงบแล้วนะคะทุกคน ก็จะได้ยินเสียงน้ำนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสถานที่ที่เราแคมปิ้งเนาะ เต็นท์เราก็จะอยู่หลังนู้นนะคะ สีน้ำตาลนู่นนะคะ บริเวณตรงนี้นะคะ เขาจะไม่ให้กางเต็นท์หรือว่าให้เป็นเป็นรถ camper จอดนะคะ เขาจะเว้นช่องไว้ให้ทุกคนนะคะที่มาแคมปิ้งที่นี่นะคะ ได้ใช้บริการช่วงหน้าร้อนอะไรอย่างเงี้ย คือเขาจะมาปูผ้าปูเสื่อตากแดดอาบแดดเล่นน้ำนะคะเลยเนาะ แล้วเขาก็จะมีเครื่องเล่นให้นะคะ บริเวณเต็นท์น่ะที่แคมป์อะค่ะ คือใหญ่มาก มีประมาณแบบเจ็ดแปดร้อยที่เลยนะคะ ที่จะแคมป์นะคะแต่ละที่นะก็กว้างพอสมควรนะคะ จากสีฟ้าตรงนี้นะคะ ไปตรงสีฟ้าตรงนู้นนะเห็นไหมเออนั่นแหละประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ว่าภายในแคมป์ที่นี่นะคะ เขามีอะไรให้บ้างนะคะ บริการบ้างนอกจากสถานที่แบบว่ากางเต็นท์เนาะแต่หลักๆเลยก็คือตรงนี้นะคะ แบบเด็กๆนะเขาจะมาวิ่งเล่นกันครอบครัวมาแบบนั่งปิกนิกกันตรงนี้ได้ค่ะ
I forget to bring the
Yeah, don't have a foldable for me.
But this one can be It's working.
Yes, and I have a coffee cup. For me, the beer.
Same the one at home.
Yeah, I buy beer.
We have to clean one, right?
Coffee. I have two black. Now I have four black, two green.
Oh.
Yes. Good, I have a paper holder here.
สายนี้นะคะที่เรา โอ้ยฝนยังตกปล่อยๆอยู่สายนี้นะคะ ที่เราใส่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า อ่านี่นะคะ พอมันค่ำมานะคะ แสงเขาก็จะออกเห็นไหม มันจะเรืองแสงนะคะ กันแบบว่าเวลาคนเดินผ่านเนาะเขาก็อาจจะสะดุดลายที่อุ้ยนี่ร่วงนั่นน่ะ
Oh, that's totally crazy.
<laughs>
Not funny. You gotta be careful.
เขาก็จะสะดุดตามลายนี้ได้นะคะ ก็นี่จะใส่ This one we have to charge, right?
Yeah, U S B.
อืม เป็นสาย ยู เอส บี นะคะ ชาร์จ เดี๋ยวรอมืดนะคะ เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่ง
Here, you wanna see?
Yeah.
Look, have the laser.
โอเค <laughs> อ๋อ มันเป็นเลเซอร์นะคะ เห็นไหม
And then it go inside.
แล้วมันก็จะส่งแสงไปยัง สายนี้นะคะแต่ว่า
You have to show when it's dark. Now you don't see.
แต่ว่า แต่ว่าสายเราต้องชาร์จตัวนี้นะคะ เดี๋ยวรอมืด เดี๋ยวเรามาให้ดูอีกทีนึง
Oh. Careful it a little bit.
โอ้
Hold it.
แม่อุปกรณ์ใหม่ อืม ดินเนอร์วันนี้นะคะ เป็น อันนี้เป็นสเต็ก เขาเรียกว่าซี่โครงแกะนะจ๊ะทุกคนนี่นะจ๊ะนะจ๊ะ เธอฉันจะบอกว่าเบคอนกับหน่อไม้ฝรั่งคือมันเข้ากันมาก มันเลิศมาก นี่เตรียมเปิดไวน์แล้วค่ะทุกคน นี่ยังไงล่ะยังไงล่ะ
Wait, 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 wait.
เอ้า
Gonna
ผัวกูบ่ให้จับ no
take the jewelry.
เอ้าผัวกูมันย่านมือกูไหม
Careful with the cover.
ยะยะ
You can put it back on.
อือฮึยะยะนี่นะคะ แสงเลเซอร์ที่เราบอกเพื่อนๆว่าตอนกลางวันก่อนหน้านี้เนาะ
More wine?
Yeah, but we can drink inside. เอ่อตอนนี้นะคะก็คือเขาจะเป็นสีแบบนี้เนาะเพื่อบางทีคนเดินผ่านเต็นท์นั่นนะเขาไม่รู้หรือเราเดินเองเราไม่รู้นะคะ แล้วก็จะสะดุดได้ก็คือมีเลเซอร์สีแดงๆตรงนี้ก็คือเลิศมากค่ะทุกคน หนาวค่ะตอนนี้หนาวมาก แก ตอนนี้คือฝนตกหนักมาก ฟังเสียงนะคะ เม็ดใหญ่มากจากการที่ฟังแล้วมันกระทบลงในบนหลังคา ไอ้เหี้ยกูจะตาย ช่วยด้วยค่ะ I just yes, it's bird. <laughs> ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำนะคะ อาบน้ำอ่างล้างจานนะคะ ถ้าใครไม่อาบน้ำก็จะมีห้องล้างหน้าให้นะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของห้องอาบน้ำนะคะ แล้วก็นี่นะคะ มีซิงค์แยกให้ต่างหาก นี่ห้องอาบน้ำกว้างมากค่ะ มีน้ำอุ่นนะจ๊ะ ไม่ได้อาบน้ำเย็นเด้อในส่วนของห้องนี้นะคะสำหรับใครที่แบบจะล้างหน้าแปรงฟันแต่งหน้านะคะ ก็คือมาได้เลยนะคะ มีไดร์เป่าผมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ มีทั้งฝั่งผู้ชายแล้วก็ฝั่งผู้หญิงเหมือนกันเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปช้อปปิ้งกันที่ฟอกทาวน์นะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถเนี่ยเราจะต้องขึ้นสะพานตรงนู้นนะคะ เห็นไหมตรงนู้นอะเพื่อที่จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะได้ไปข้ามสะพานตรงลูกาโน่ด้วยเนาะเออหมู่บ้านที่นี่นะคะ ก็จะแบบว่าออกแนวสไตล์อิตาเลียนนะคะ สำหรับคืนนี้นะคะเราเลือกที่จะมาดินเนอร์กันร้านอาหารนะคะ เราจะไม่ทำอาหารกันที่เต็นท์เนาะก็คือ special นิดนึงนะคะ แบบว่าไม่จำเป็นต้องกินข้าวที่เต็นท์ทุกวันเนาะวันนี้ก็ขอมานั่งสวยๆในร้านอาหารนะคะ วันนี้เรามากินอาหารอิตาเลียนนะคะ เราก็ search search ดูใน ร้านอาหารในเมืองโลคาโนนะคะ ก็ได้มาเจอร้านนี้นะคะ ระหว่างทางที่เดินมาฝนก็ตกคือตกหนักมากทุกคน ดีที่ใส่เสื้อกันฝนมาก็คือแบบเออไม่เปียกนะคะ
Thank you.
Why am not?
I would love to put some sugar, but I can't.
วันนี้นะคะฝนตกลมแรงกลับมาถึงจากกินข้าวข้างนอกนะคะ ก็คือข้าวของกระจุยกระจายหมดเลยค่ะทุกคนแบบ ไอ้นี่นะคะคือล้มระระเนระนาดเลยนะคะลมน่าจะแรงนะคะ ตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าไปดูข้างในเต็นท์นะคะ ว่าโอเคไหมเพราะว่าฝนตกหนักมากค่ะทุกคนโอ้ยอันนี้ my selfie stick ฉัน แล้วก็แบบ <laughs> เธอรองเท้าฉันเปียกอ่ะฉันใส่ไม่ได้แน่เลยรองเท้าฉันแบบเปียกไปยังข้างในแล้วใส่ไม่ได้เลยทั้งสองคนนะคะ ก็คือ เนี่ยเปียกไม่แห้งแน่นอนนะคะ แล้วฉันเอารองเท้ามาแค่นี้ คู่นี้กับคู่นั้นเฮ้ยตาย คือไอ้นี่นะที่ปกติแบบว่ามันปิดอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยคือแบบมันเปิดขึ้นไปอย่างนี้เลยแล้วเสาก็ร่วงเลยด้วยนะคะทุกคน ตายไม่ไหวเลยนะคะ แล้วก็นี่แหละ สายเลเซอร์อะไรอย่างเงี้ยหลุดระเนระนาดมาเลย แล้วเต็นท์เราเป็นเต็นท์เป็นเต็นท์นะคะ คนอื่นเขาคือเขาเป็น camper กันหมดใช่ไหมเพื่อนบ้านเนาะส่วนเราเป็นเต็นท์แล้วก็เก้าอี้อะไรเงี้ยเปียกหมดเลยค่ะทุกคน นี่ทุกคนฝนมันตกตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหมตอนทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่งเมื่อวานตอนนี้สิบเอ็ดโมงเช้าจ้าของวันถัดมาฝนยังตกอยู่ ฉันนอนแบบไม่อยากออกไปไหนเลยอ่ะมันมันเปียกไปหมดของเครื่องใช้ในของทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยข้างนอกก็เปียกนะคะ แล้วพรุ่งนี้เราจะต้องแพ็คของกลับประเด็นคือคือมันเปียกแล้วมันหนาวอ่ะทุกคนคือ จะทำไงดีวะ ถ้าฝนนี่ก็คิดอยู่ว่าถ้าเกิดฝนฝนหยุดใช่ไหมเราก็จะแบบรีบแพ็คของแล้วก็เอ่อกลับกลับซูริกกันวันนี้เลยนะคะ ถ้าฝนหยุดเนาะแต่ถ้าไม่หยุดก็รอดูสถานการณ์นะคะ ตอนนี้ฉันยังนอนหมกอยู่ในเต็นท์อยู่เลย แต่ว่าเต็นท์โอเคอยู่นะ เออ ไม่น้ำไม่หยดนะคะนะถือว่าถือว่าผ่านการใช้งานนะคะ ตอนนี้นะคะเราได้ทำการเริ่มแพ็คของแล้วนะคะ ก็ตัดสินใจว่าจะกลับซูริกวันนี้เลยนะคะทุกคน พอไม่ไหวแล้วจริงๆ ทุกคนดูดิ มันตกแบบ เนี่ย เปียกไปหมดแล้วค่ะ ไม่ไหว ตอนนี้นะ ตอนนี้นะคะ เราก็เก็บของกันมาได้ประมาณครึ่งทางแล้วนะคะทุกคน ที่นอนอะไรรื้อหมดแล้วนะคะ แล้วก็เหลือเก็บไปยัดใส่รถนะคะ แล้วก็ต้องรื้อเต็นท์นะคะ ท่ามกลางฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็จะภาวนาให้ฝนแบบว่าปล่อยๆหยุดหรือปล่อยๆก็ได้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้ปล่อยอย่างนี้นะ ตกจนแบบ คือเดินแล้วเปียกอ่ะ อันนี้นะคะ <laughs> เธอมันเป็นการแคมปิ้งที่แบบสู้ชีวิตมาก ตัวนี้มันจะเป็นเหมือนที่เขาจะปิดรูดตรงนี้ที่ทำเป็นร่มออกไปใช่ปะแล้วฝนตกเว้ยน้ำมันก็จะหยดลงมา <laughs> เธอดูดิน้ำจะเต็มถังแล้วเนี่ย แล้วตรงนี้คือเปียกหมดเลยนะคะ พอไปถึงบ้านเนาะทุกคน ทุกอย่างก็จะต้องแบบเอาออกมาเพื่อที่จะทำให้มันแห้งนะคะ แล้วซึ่งเราอยู่อพาร์ตเมนต์นะทุกคน เนี่ย พื้นเนี่ยเห็นไหม เปียกหมดเลยเนี่ย ข้างล่างน่ะ มีไอ้นี่ด้วยนะ มีมี tarp นะคะ มีเป็นผ้ายางอะค่ะ ปูรองหนึ่งชั้นก่อนที่เราจะกางเต็นท์นะคะ <sighs> เหนื่อยมาก เที่ยวแบบสู้ชีวิตมากค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็รื้อเต็นท์เสร็จแล้วนะคะทุกคน <sighs> ก็คือก็ต้องทำความสะอาดทุกอย่างนะคะ ให้สะอาดเหมือนเดิม เก็บขยะออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว เจอกันที่ซูริกค่ะทุกคน อากาศแบบนี้เลย ตอนนี้นะคะเราก็ออกเดินทางนะคะกลับบ้านดีกว่านะคะ กลับไปซูริกนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวสถานที่แคมป์ต่างหากนะคะ ทุกคนเนาะก็ไม่ได้พาดูเลยเพราะว่าฝนตกนะคะ ไปไหนไม่ได้เลยแบบว่ามันอากาศหนาวด้วยไม่อยากจะออกจากเต็นท์ไปไหนเลยนะคะ ก็สรุปได้มาอยู่นี่แค่สองคืนนะคะ วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์นะคะ เราก็หอบตากกลับบ้านแล้วค่ะ เพราะว่าที่จริงเราจะต้องเช็คอินวันพรุ่งนี้นะคะ แต่ทีนี้คือวันพรุ่งนี้ฝนก็ตกอยู่ดีนะคะ ดังนั้นเราก็เออกลับกันวันนี้ดีกว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กลับไปตั้งหลักที่บ้านนะคะ ซึ่งอากาศที่นี่คาดเดาไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเราก็ได้จองสถานที่นะคะ มาแบบว่าล่วงหน้า สองสาม เดือนไว้แล้วนะคะ จะจะแคนเซิลก็ก็เสียดายอ่ะ ก็มา มาเสี่ยงเอาข้างหน้านะคะ สรุปก็นี่แหละค่ะ มานอนตากฝนนะจ๊ะทุกคน ที่นี่นะคะ เวลาเราเช็คอินนะคะ เวลาเราเข้าพักเราก็ต้องเช็คอินเนาะ แล้วเวลาเราจะกลับนะคะ เราก็ต้องเช็คเอาท์เหมือนโรงแรมเลยค่ะทุกคนเนาะ แล้วก็จะคืนบัตรจอดรถนะคะ แล้วก็ wristband นะคะ ต่างๆ มาค่ะ อาหารมื้อนี้ของเรานะคะ ทุกคนแบบ โอ๊ย ฝากท้องไว้กับแม็กนะจ๊ะ ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้กินข้าว นี่บ่ายสามโมงแล้วทุกคน ตั้งแต่เช้านะคะ ยันแบบว่ารื้อเต็นท์เสร็จอะไรเสร็จนะคะ ยังไม่ได้กินข้าววันนี้ก็ขอมาฝากท้องไว้กับแม็กนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะขับรถกลับซูริกนะคะ เป็นเวลาประมาณสามชั่วโมงนะคะ อันนี้ไม่ไม่รวมแบบว่ารถติดนะทุกคน ระหว่างทางขับรถกลับนะคะ ฝนก็ตกไม่หยุดเลยค่ะ รถก็ติดด้วยนะคะ แต่ก็ถือเป็นการตัดสินใจที่ดีนะคะ ที่เราได้กลับก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับทริปกางเต็นท์นอนช่วงฤดูใบไม้ผลิที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปอีกทีช่วงซัมเมอร์นะคะ เดือนกรกฎานะคะ แล้วเราจะไปที่ไหนฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะคะ วันนี้ก็ทริปนี้ก็ถือว่าผจญภัยดีค่ะทุกคน สู้สู้มาก เที่ยวแบบผู้ประสบภัยจ้า ตอนนี้ขับรถลงเขาแล้วนะคะทุกคน หิมะเริ่มจางๆ จากข้างบนเป็นหิมะ ตอนนี้เป็นฝนนะคะ Wow. Like you drive so near. ตอนนี้นะคะเราก็กลับมาถึงบ้านกัน โดยปลอดภัยนะคะ โดยการขับรถประมาณสามชั่วโมงกว่านะคะ แล้วก็ของทุกอย่างคือเปียกหมดนะคะ ตอนนี้ก็คือตากกันไว้อยู่บนโต๊ะบนเก้าอี้อย่างนี้เลยนะคะ ตอนนี้ บ้านใช้ทุกส่วนของบ้านนะคะ ให้เป็นประโยชน์ เพราะว่าเราอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะ เราก็จะไม่มีพื้นที่กว้างแบบมีสวนมีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ได้แค่แบบ เนี่ยพื้นตรงเนี้ย แล้วคือเราจะวางของแล้วก็แบบ อ่าตากทุกอย่างให้แห้งเลยนะคะ ก็ต้องใช้เวลาหน่อย แล้วก็ค่อยจะเก็บกลับลงไปไว้ที่ห้องเก็บของนะคะ ทุกคนเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ การเที่ยวแบบผู้ประสบภัยนะคะ กางเต็นท์นอนท่ามกลางสายฝนนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะคะ แล้วก็คิดว่าไม่อยากจะ เจออีก มันไม่สนุกอ่ะ มันไปไหนไม่ได้นะคะ มันทำอะไรไม่ได้เลยเนาะก็ อีกอย่างมันเช็คสภาพอากาศล่วงหน้าก่อนไม่ได้แล้วเราก็บุ๊กไว้แบบนานแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอ่ะไปก็ไปแต่สุดท้ายก็ได้ประสบอีกหนึ่งประสบการณ์แล้วก็คิดว่าตัวเองจะคงไม่อยากจะกลับไปเจอแบบเหตุการณ์แบบนี้อีกนะคะก็แต่ก็สนุกดีนะคะรวมๆก็ไม่ได้กัดกันกับสามีแต่อย่างใดนะคะก็ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะ ทริปหน้าเนาะบ๊ายบายค่ะ